สวัสดีครับผมพี่น้องท่านผู้ชมมานะครับมื้อนี้ผมเอาเมนูสุดประหยัดนะครับใส่งบบ่ถึงหนึ่งใบแดง แต่ว่าหังแซ่บคักเด้อนะครับสำหรับเมนูนี้เออนะครับผู้ใดบ่ทันได้เมนูนะครับกับข้าวแลงนะครับคิดบ่ออกนะครับจัดเมนูนี้ได้นะครับเฮ็ดง่ายๆใส่เวลาหน่อยๆนะครับตามสไตล์ครัวของเฮาคือเก่าหั่นล่ะเนาะนะครับนี่นะครับทุกคนนะครับผมเอาพริกกระเทียมนะครับมาปั่นก่อนเลยนะครับแล้วก็วัตถุดิบของผมนะครับมีใบกะเพรามีปลากระป๋องนะครับซ้ำนี่ล่ะนะครับใส่งบหน่อยๆนะครับมื้อวานนี่วันที่หนึ่ง <laughs> นะครับผู้ใดจัดหนักไปนะครับ <laughs> นะครับซับจางแล้วตั้งแต่ต้นเดือนนะครับมาจัดเมนูนี้ได้นะครับมาเริ่มปรุงกันเลยบัดนี้ครับทุกคนนะครับผมตักเอาโตปลานะครับแยกออกไปก่อนเพราะว่าผมสิเอาตั้งแต่น้ำเขานะครับมาปรุงให้เป็นน้ำซอสมีซอสหอยนางรมมีน้ำปลานะครับซีอิ๊วขาวแล้วก็ผงวิเศษนะครับน้ำตาลแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำเปล่าครับทุกคนนี่แหละครับวิธีปรุงน้ำซอสของผมนะครับมีซ้ำนี่แหละนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปเริ่มผัดกันเลยเนาะนะครับพริกกระเทียมนะครับเอาลงมาผัดให้หอมก่อนเลยเด้อทุกคนเด้อนะครับมื้อวานนี่ใจใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับมื้อนี้มาเฟลเลยบาดนี้ <laughs> นะครับกำลังวันที่สองนะครับบ่เป็นหยังนะครับวันที่สิบหกนะครับเฮาแก้มือใหม่กันแล้วกันเด้อนะครับอย่าท้ออย่าท้อนะครับลงทุนมาเบิดปีแล้ว <laughs> นะครับใส่น้ำซอสนะครับที่เฮาผัดไอ้ที่เฮาเตรียมไว้นะครับลงไปเลยบาดนี้นะครับแล้วก็ผัดต่อไปอีกจักหน่อยนึงนะครับพอเขาได้ที่แล้วนะครับเขาสุกแล้วเรียบร้อยก็ใส่ใบกะเพราลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เอาโตปลากระป๋องนี่แหละนะครับโตไอ้โตปลากระป๋องเออนะครับส่วนตัวแล้วนะครับเว้าลงหน้าลงหลังได้เลยบาดนี้โอ้ยนะครับผัดต่อไปอีกจักหน่อยนะครับแล้วเลยได้นี่เห็นบ่นะครับใส่เวลาน้อยๆนะครับแป๊บเดียวก็ได้กินละเทราดข้าวลงไปเลยบาดนี้นะครับเมนูอาหารจานเดียวนะครับเมนูเด็กหอเด้อนะครับเมนูนี่นะครับเหมาะคือกันนะครับเอาไปลองเฮ็ดตามได้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนมานะครับเริ่มลงมือกันบาดนี้เห็นบ่เวลาเฮากินนะครับปลากระป๋องโตเขาจะบ่แตกบ่เละนะได้มาเป็นโตเลยนะครับถ้าเฮาใส่สูตรผัดแบบนี้อย่าลืมไปเฮ็ดตามเด้อทุกคนเด้อมาแซ่บๆนำกันมานี่ครับทุกคนนะครับขอตัวลาไปเลยกันแล้วกันนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อเดี๋ยวหาเมนูเด็ดๆเมนูแซ่บๆมาฝากอีกสำหรับมื้อนี้ไปละครับไปละครับ